Hello World สวัสดีครับ ผมวิสุช่อง JaMe CASTER นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม ARKNIGHTS กับรายการ ARKNIGHTS พาเกลือนะครับผมเนาะสำหรับ ARKNIGHTS พาเกลือครั้งนี้ผมได้บอกในคลิปที่แล้วนะครับว่าผมจะทำการสุ่มตู้ Nian นะครับผมนะซึ่งเป็นกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นั่นเองสำหรับกิจกรรมของ ARKNIGHTS นั่นเองนะครับผมเนาะและการกิจกรรมครั้งนี้การอัปเดตครั้งนี้ครับผมมีการแจกตามในนี้ผมตามรูปเลยครับ ก็คือการแจก Head Hunting 10 roll นะครับผมนะซึ่งผมได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสำหรับ 10 roll นะผมเนาะสำหรับตู้ Nian นะผมก็จะมี 3 ตัวกันใน raid นะผมก็จะมี Nian เลยตัวแรกผมเป็น Defender 6 ดาว ต่อมาผม Specialist ครับผมทางขวามือเป็น Aak นะผมเป็นตัว 6 ดาว และตัว Hung ครับผมเป็น Defender ซ้ายมือเป็น 5 ดาวนั่นเองนะครับผมเนาะระยะเวลานะผมวันจนถึงวันที่ 12 สิงหาคมนะครับผมจนถึงตอนนี้ถึง 12 สิงหาคมนะครับผมเนาะ โอกาสที่จะได้รับนะครับผมเนาะตัว Nian กับตัว Aak 6ดาวนะครับ 2 ตัวนี้จะมีโอกาสได้ 70% นะครับในตู้นี้นะครับผมเนาะ5ดาวตัว Hung ตัวเดียวนะครับผมจะมีโอกาสได้ 50% นะครับผมเนาะ ส่วนตัวอื่นๆนะผม 6 ดาวมีโอกาสจะได้ 2%มีทั้ง Exia Sieg Ifrit ไอจ้า เอนเจลิน่า Shining Nightingale โคชิคุมาซาเลีย และตัวอื่นๆอีกมากมาย 5 ดาวผมมีโอกาสได้ 8%นะครับผมพิโทรซิส ซีมา เท็กซัส แฟรงกาและแลน4 ดาวผมมีโอกาสได้ 50% นะครับผมก็จะมีเฮส กีทาโน เจสสิก้า เมโทรชิอายุกิส เคเวนเจอร์ 3 ดาวนะครับผมเนาะมีแฟรงค์วานิลา ภูมิ ไมรันต้า คาดิแกน และอื่นๆอีกมากมายนะครับผมนี่คือเปอร์เซ็นต์การออกหลุด raid นะผมที่ไม่ใช่ใน raid นะครับผมเนาะโอเคสำหรับใครที่เห็นในคลิปแล้วยังงงอยู่ว่าทำไมบนขวามือเนี่ยมันมีสลับ วนไปวนมาของโปรไฟล์นะผมเพราะเนื่องจากว่าคลิปที่ผมอัดตอนนี้นะผมเนาะ ไม่สามารถพูดในคลิปได้ แต่ว่าตอนนี้ที่ผมพูดอยู่ตอนนี้คือเป็นการอัดเสียงของบันทึกเสียงของตัวเอง ใช่ครับผมเนาะก็เลยอยากจะอธิบายนะครับผมเนาะเพราะตอนนั้นคือเป็นเวลาเที่ยงคืนด้วยแหละครับสำหรับการสุ่มตอนนั้นนะครับผมเนาะโอเคก็สำหรับใครที่อยากจะเล่น เกม ARKNIGHTS นะครับผมเนาะผมไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ทางเกมนี้นะครับผมแต่ผมอยากจะโปรโมทนะครับว่าไอเกมนี้มันเกมดีนะอะไรอย่างนี้ผมว่าเกมดีมันเป็นเกมแนวอนิเมะอีกเกมหนึ่งอะที่แบบว่าผมชอบมากนะผมเนาะโอเคครับผมก็ ในกลุ่มตอนนี้ผมที่ผมคุยในกลุ่มดิสนะครับผมเนาะก็ได้คุยกันแล้วครับว่าจะทำการสุ่มนะครับผมนะตอนนี้ผมก็กด Head Hunting 10 โลนะครับผมเพื่อที่จะเตรียมพร้อมการสุ่มพร้อมกันนะครับผมเนาะก็ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับว่า พอผมสุ่มอันนี้เสร็จนะผม Head Hunting 10 โลหรือใกล้จะจบคลิปอะท้ายคลิปนะผมเดี๋ยวผมจะแปะรูปภาพนะครับผมแต่ละคนที่จะได้ตัวละครตัวฮีโร่ของตัว ARKNIGHTS นะครับผมเนาะ โอเค เอาครับตอนนี้สุ่มกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาดูสิครับว่าผมจะได้5ดาวหรือจะได้6ดาวนะครับผมนะเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผม ตอนนี้ทั้งในกลุ่มดิสสุ่มเทียบร้อยแล้ว ชวบ สีทองผมว่าได้5ดาวแหละได้5ดาวอยู่แล้วไป ได้5ดาวอยู่แล้วครับได้ตัวเดียวด้วยโอ้โหจะบ้ากะละมังครับ3ดาวครับตัวแรกครับผมสปอตนะครับผมเนาะโอ้โห ตัวนี้ผมก็มีเกือบทุกรอบแล้วเอาตรงนะ <laughs> หลายตัวเลย3ดาวเนี่ย4ดาวครับผม ไป กีทาโน่ คุณมาอีกแล้วนะตัวหลอนมึงมาอีกแล้ว3ดาวมีคนบอกว่าอย่าทำน้องกีทาโน่นะเห็นในคลิปที่แล้วอยู่เอนเซลครับผม3ดาวครับผมจะบอกว่ากีทาโน่มาเยอะมากนะเอาตรงนะโอเคเอนเซลมาครับ4ดาวครับต่อมาครับผมจังหวะนี้ ปุ้ง นั่นพูดไม่ทันการคำกีทาโน่มึงมาอีกแล้วอยากจะด่าไม่อยากจะด่าน้องไม่อยากจะว่าน้องนะแต่ว่ามันมาเยอะจริงๆ <laughs> อัพไลค์อัพจนหมดแล้วเนี่ย3ดาวผม แฟงครับผมเนาะตัวแวนการ์ดนั่นเองตัวนี้ถ้าช่วงแบบ เริ่มเล่นแรกๆเนี่ยก็จะมีโอกาสอะไรนะมีโอกาสผ่านได้สูงเนาะ ตั้งแต่ด่านแรกๆเลย เมรันต้าครับผมเนาะตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะถ้าเล่นแบบใช้พลังงานน้อยนะครับผมเนาะตัวนี้ก็จะมีโอกาสได้พีคสูงมาก4ดาวครับผม ป่ะเกครับผมเนาะ ตัวเกรเกรไม่ใช่เกนะเกรครับผมต้องออกเสียงดีๆครับภาษาอังกฤษครับผม3ดาวครับผม ลาวาฟาลาวาเซตามอนเดี๋ยวมันมีแต่พาราเซตามอนครับจังหวะนี้ ไป ต่อไป skip ไปต่อครับผม3ดาวครับ บีเกิลครับผมเนาะ ตัวนี้ก็ใครที่ได้ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวดีอีกตัวหนึ่งนะครับผมเนาะน่าจะเป็นตัวสุดท้ายมั้ง5ดาวครับจังหวะนี้3 2 1ได้ไนท์แมร์ครับผมเป็นตำแหน่ง caster ครับตัวนี้มีคนบอกว่าตัวนี้ดีนะไนท์แมร์เดี๋ยวผมจะไปปั้นแล้วกันแต่ว่าผมต้องไป search ค้นหาดูว่า skill ความสามารถของมันเป็นยังไงนะครับผมนะสำหรับตัวไนท์แมร์ครับผมและนี่คือตามตรงนี้ของสำหรับการ สุ่ม10 ตัวใน ID หลักของผมนะครับผมเนาะก็ได้ตามที่เห็นก็ตามดังนี้เลยนะครับ โอเคก็ในกลุ่มเหมือนแบบในกลุ่มตอนนี้ที่คุยกันเนี่ยคือโชคดีเหลือเกินนะครับผมนะ <laughs> โชคดีมากโชคดีไม่มีดีไม่มากนะครับผมโอเคครับผม ก็ ID หลักสุ่มครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปสู่ใน ID สำรองกันเลยดีกว่าครับโอเคครับเจอกัน ID สำรองครับ เอาละครับเข้าสู่กันใน ID สำรองกันแล้วนะครับผมเนาะก็ได้10 โลทุกๆคนเลยทุกๆเซิร์ฟเลยแหละก็อันนี้คือของรางวัลที่ได้จากการแบบว่าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมสำหรับการสร้าง ID ใหม่นั่นเองนะอันนี้คือ ID สำรองที่ผมเพิ่งสร้างนะครับผมก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยหรืออาจจะมีมากกว่านั้นนะครับผมเนาะ โอเคเดี๋ยวเรารับของรางวัลแป๊บหนึ่งครับผมเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเล่นนะครับผมเนาะก็จะมีตู้นี้ครับผมตู้ที่สังเกตนะที่เป็นสีเขียวนะครับผมก็คือตู้การสุ่มผู้เล่นใหม่นะครับผมเนาะซึ่งจะมีโอกาสได้6ดาว1ตัวหรือ1ตัวหรือ2ตัวขึ้นไปนะครับผมเนาะโอเคพูดพร่ำทำเพลงละไปสุ่ม Headhunting 10 roll ของตู้ Nian กันเลยดีกว่านะครับผมนะสำหรับ ID สำรองครับผม ไปครับผมมา จะได้สีทองหรือว่าสีทองแบบเอฟเฟกต์ไฟมาชวด สีทองแบบอารามแท้5ดาวแน่ๆรู้เลยนะไปเลยครับผมจังหวะนี้ครับผม มาได้กี่ตัวได้ตัวเดียวอีกแล้วเหรอโอ้โห ID หลักผมได้ตัวเดียวมาตัวนี้ได้อชายอชิวอชายอะไรสักอย่างแหละผมเรียกอชายแล้วกันอชิดอชายไม่รู้อ่านไม่ถูกกันเนี่ยแต่ผมชอบเรียกอชายนะ4ดาวครับผม เกรย์เกรย์อันนี้ ID สำรองนะอย่าเพิ่งงงนะทำไมมี new ใหม่เป็น ID สำรองที่ผมเพิ่งสร้างนะครับผมเนาะตัวเกรย์ครับผม3ดาวครับ บีเกิลครับผมโอ้โห defender ที่โปรดปรานเหลือเกินตัวแทนแห่งจันทราจะลงทันแกเอง4ดาวครับผม ได้เป็นโอเวอร์มิลครับผมเนาะถ้าจำไม่ผิด ID หลักผมยังไม่ได้มั้งนะอันนี้ ID รองผมได้มาเวอร์มิลเนาะก็เป็นตัว sniper นะผมเป็น carry ตัวหนึ่ง3ดาวครับมิดไนท์ครับผมเนาะจังหวะนี้ครับผม มา3ดาวมิดไนท์ครับ3ดาวต่อมาตัวอะไรครับ คัตอะไรสักอย่างผมเป็น carry เนาะ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น AOE ป่ะ sniper AOE ป่ะวะน่าจำไม่ผิดถ้าจะจำไม่ผิดนะ โอเค4ดาวครับจังหวะนี้ ชาวแม่มลบลบลบเป็น specialist นะครับผมเนาะใครที่ได้ตัวนี้ก็ถือว่าดีนะช่วงตอนแบบด่านแรกๆนะผมแต่พอหลังๆก็ไม่ได้แล้วต้องเป็นตัวอื่นแทน3ดาวครับ เป็นตัวใหม่ละมึงไอละออชิดออชายแต่ออชิดแล้วกันเรียกออชิดแล้วกัน <laughs> มาอ่านพี่ขอโทษด้วยแล้วกันนะ3ดาวครับผมสำหรับตัว โพพุก้าครับผมเนาะ ว้าวตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ ID หลักอะตอนนี้ติดแต่ป่าซิลเวอร์แอส ติดเอ็กซีอะไรนี้มา5ดาวผม3 2 1ได้สเปกเตอร์ครับผมเห็นมีคนบอกว่าตัวนี้ดีมากนะสเปกเตอร์ดีจริงๆเดี๋ยวผมต้องเอาไปปั้นและ ID สำรองเนี่ยสเปกเตอร์เนี่ยแหม แต่ว่าได้5ดาวก็ได้แค่ตัวเดียวนะผมจะได้แค่สเปกเตอร์เนาะโอเคก็ตามนี้เลยที่ผมได้มาครับ4ดาว3ตัวแล้วก็5ดาว1ตัวที่เหลือเกลือหมดนะผมเนาะโอเคปอลอคลิปยังไม่จบดูต่ออีกนิดหน่อยๆนะครับ คือท่านผู้ชมครับ ผมได้ยินจากทางเพื่อนผมว่าหลัง 6 โมงเย็นของวันที่ 30 แจก Head Hunting 10 โลอีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ยโอ้โห เด้งมาอีกแล้ว คือวันเนี้ย คือผมที่ผมอัดคลิปไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วผมก็สุ่มตั้งแต่ตอนหลังเที่ยงคืน แต่อันนี้พอหลัง 6 โมงเย็นมีไอ Head Hunting อันนึง 1 โล และอันนี้มีอีก Head Hunting 10 โลครับผม เอาละครับจังหวะนี้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคลิปนี้ก่อนจะจบคลิปกันนะผมเดี๋ยวเปิดทั้ง ID สำรองและ ID หลักละกันนะผมเนาะเปิดตู้ Nian ละกัน เปิดตู้ Nian นะผมเนาะโอเค Head Hunt นะผมเนาะ มาดูสิครับว่าผมจะได้ Nian หรือเปล่า ก่อนหน้านั้นผมสุ่มนอกรอบมาผมได้เป็นหวงหรือหังอะไรสักอย่างนะผมชื่อตามเนี่ยผมได้ตัวนี้ครับได้มาแล้วนะครับผมเนาะตัวใน raid นั่นเองนะครับโอเค เราไปกันเลยดีกว่าสำหรับการสุ่มตู้ Nian อีกรอบหนึ่งครับผมใน ID สำรองของผมไปครับผม ปุ้ง Nian หรือ Aak ก็ได้อะไรก็ได้2ตัวเนี้ย ID สำรองผมจะได้บังเกิดแน่ๆ <laughs> มา จังหวะนี้จะได้5ดาว6ดาวหรือ4ดาวมันไม่การันตี5ดาวนะ ไปครับผม สีทองแต่มันได้5ดาวครับ no ใช่ป่าวว่า5ดาวนั่นแหละ ไปครับผม5ดาว Head Hunting 10 อันนะครับผม10 โลนั่นแหละที่เรียกกันโอเค4ดาวครับผมตัว ไมเทิลอ่านผิดขอโทษด้วยแล้วกันเป็น Vanguard นะครับผมโอเคตัวนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับผมไปสุ่มนอกรอบมาเหมือนกันไปตัวที่2ครับ ได้5ดาวตัวเดียวนะที่ดูจากสังเกตอะ มา วะนิลาครับผมมาต่อ5ดาวครับ3 2 1มึงได้หางอีกแล้วเหรอ2ตัวนะ Defender ครับผมได้อีกแล้วเหรอ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหอธิบายยาวเกินรีบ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 ได้หางครับผมนะได้อีกตัวหนึ่งนะผมช่างมันแล้วกันโอเค เรากด skip เลยดีกว่าเนาะ น่าจะไม่ได้อะไรแล้ว โอเคตามดังนี้เลยครับผมได้สีดาวเป็นไมเทิลอ่านผิดขอโทษนะมีเอมเบรียลกีทาโน่แล้วก็ไอเอิร์ธอะไรสักอย่างนะ ตัว supporter แล้วก็เป็นตัว5ดาวคือฮังนะครับผมฮังหรือหวงเลยแหละ คนญี่ปุ่นเรียกหวงแต่ว่าคนไทยเราเรียกทับศัพท์เรียกหังก็ได้แล้วแต่ครับผมโอเค กลายเป็นว่าได้ตัวซ้ำมา1ตัวก็ถือว่าดีนะครับผมได้โทเค็นมาก็ถือว่าดีครับผมไปเข้าสู่ใน ID หลักนะครับโอเค let's go โอเคครับเข้ามาสู่กันใน ID หลักแล้วนะครับผมรับไปที่เรียบร้อยแล้วมาเปิดประเดิมไม่ต้องเปิดประเดิมนะครับไปเลยดีกว่า Head Hunt นะครับผม10 โลนะครับผมไป ไอดีสำรองได้ห่วงได้หังอะไรสักอย่างไปครับผมเอาตัวอะไรก็ได้ที่อยู่ใน raid อะอยากเอานอก raid มาผมอยากได้ตัว Nian ตัว Aak ตัว Hung อะไรอะ มาให้หมดอดล้างตูดกูยิ่งไม่มีตังค์จะเติม ARKNIGHTS เติมแต่ RV มาครับผม มาครับเปิดดีๆครับผมเปิดดีๆมีแล้ววาง สีทองครับโอเคได้5ดาวการันตีอยู่แล้ว มีน่าจะไม่ได้6ดาวหรอก ได้5ดาวครับผมไปตอนนั้นนะครับ3ตัว ใช่เหรอโอ้2ตัว2 1ตัว1ตัว ตกใจเห็นสีเหลืองหลังๆโอ้ได้กีตาโน่ครับผม แหมตะโกนทำไมครับน่าจะได้ตัวเดียวนะครับผม มาละ5ดาวเป้งได้หังครับผมโอเคก็ถือว่าดี โอ้ไม่วะ <laughs> โอเคตามนั้นผมได้หังครับผมนะ Defender ก็ถือว่าได้อีกตัวหนึ่งสำหรับในกิจกรรมนี้นะครับผมเนาะ3ดาวครับ ไม่ได้6ดาวก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปสุ่มนอกรอบถ้าเขาแจกฟรีอีกนะ ได้ไฮบิซัสนะครับผมนะโอเค ใครที่สุ่มใครที่ได้ของฟรีแล้วไปสุ่มนะผมช่วยบอกในคอมเมนต์นะครับว่าคุณได้ตัวอะไรจากการสุ่มตู้นี้นะผมตู้เหนียนนะครับผมเนาะโอเค มาต่อมาครับผม4ดาวครับน่าจะหมดแล้วมั้ง Scavenger ครับ น่าจะหมดแล้วมั้งโอเคผมขอ skip เลยแล้วกันนะ โป้งอ๋อได้อีกตัวหนึ่งครับผมผมก็ตกใจก็เรื่องจริงครับผมตกใจได้ไซเลนมาครับผมเป็น medic นั่นเองนะครับผมเนาะโอเค ก็ถือว่า ดีนะครับผมเนาะ ก็ได้ฮังมาแต่รอบต่อไปถ้ามันมีการแจกอีกก็สุ่มนอกรอบแล้วกันนะพอแล้วกันเนาะโอเคจบแล้วผมสำหรับการสุ่มตู้กาชาเหนียนนะครับผมเนาะ See you again next time บ๊ายบายครับ